แม่นะแม่ บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ดูตัวคราวนี้ลูกของเพื่อนคนไหนอีกล่ะ ฉันมีเวลา5 นาที คุณแนะนำตัวได้เลย
ผมชื่อเติ้ลนะครับ อายุ 26 ปี มีอาชีพเป็นนักธุรกิจครับ
โอเคค่ะ หมดเวลา ฉันไม่ชอบผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่า ขอตัวนะคะ
อ้าวแพม ฉันได้ยินข่าวมาว่าแกเพิ่งเลิกกับแฟน แล้ววันนี้แกมากับใครเหรอ
แพม ไม่เจอกันนานสบายดีหรือเปล่า เย็นนี้มีงานเลี้ยงรุ่นนะ เธอจะไปด้วยไหม
เจ อย่าไปชวนแพมเลยนะ ที่งานเลี้ยงเนี่ยเขาไปกันเป็นคู่ แกก็อย่าไปเลยนะ อายคนอื่นเขา
แล้วใครบอกว่าคุณแพมไม่มีคู่ล่ะครับ ผมเป็นแฟนของคุณแพมเอง ยินดีที่ได้รู้จัก
ที่รักคะ ไหนๆเราก็เจอแพมแล้ว ฉันขอชวนแพมไปทานข้าวกับเรานะคะ
ได้สิครับ งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
คุณคงไม่รู้สินะคะ ว่าเจกับแพมเนี่ยเขาเคยคบกัน แต่ด้วยฐานะทางบ้านเขาต่างกัน เขาก็เลยเลิกกัน จริงไหมคะที่รัก
ดูท่าทางแล้วเนี่ย คุณเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับ คงเข้าใจผมนะครับ ว่าการคบแฟนเนี่ย ต้องผลักดันธุรกิจกันได้ด้วย แต่ถ้าแฟนเป็นคนบ้านๆแบบนี้เนี่ย ก็คงต้องเก็บไว้หลังบ้านเท่านั้นแหละครับ
เราไปจากที่นี่กันเถอะค่ะ
นั่งก่อนนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าการมีแฟนมันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ว่าอนาคตของคนเราขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยของคน5คนรอบตัวเรา โดยเฉพาะแฟนที่ต้องออกหน้าออกตา ผมไม่ยอมลดตัวไปคบกับคนที่ฐานะต่ำกว่าหรอกนะครับ มันทำให้เสียความน่าเชื่อถือ
ผมเห็นคุณพูดถึงธุรกิจอยู่บ่อยๆ ว่าแต่คุณทำธุรกิจอะไรเหรอครับ
บริษัท BT ของผมทำก่อสร้างนะครับ พนักงานก็ ไม่กี่ร้อยคนเองครับ
ผมก็พอจะรู้จักอยู่บ้าง บริษัทของผมก็ทำงานก่อสร้างเหมือนกันครับ เป็นบริษัทเล็กๆ ไม่ใหญ่โตหรอกครับ
ที่รักคะ คุณก็ช่วยหาโปรเจกต์ใหญ่ๆ ส่งให้แฟนแพมบ้างสิคะ เขาจะได้มีเงินไปซื้อกระเป๋าดีๆให้แพมใช้บ้าง
ผมคงไม่รบกวนพวกคุณหรอกนะครับ บริษัทของผมก็พอจะมีงานอยู่บ้าง
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เราทำงานสายเดียวกัน ผมก็พอมีเส้นสายอยู่บ้าง คุณรู้จักบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ที่ชื่อ SW ไหมครับ พอดีผมสนิทกับประธานเป็นการส่วนตัวนะครับ
ผมก็พอจะรู้จักอยู่นะครับ
พรุ่งนี้ผมมีนัดเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่ ยังไงผมจะฝากบริษัทให้นะครับ แล้ว บริษัทคุณชื่ออะไรล่ะครับ
บริษัทของผม ชื่อ SW ครับ
อ้าว จริงเหรอครับเนี่ย แต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยคงเป็นพนักงานธรรมดาใช่ไหมครับ
คุณจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ พอดีว่า ผมก็ถือหุ้นอยู่นิดหน่อย ก็เลยเป็นได้แค่ประธาน
คุณคือคุณเติ้ลประธานใหญ่เหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ
นั่งลงอยู่นี่เลยนะ ฉันอายเขา คนกระจอกอย่างยายแพมเนี่ยนะ จะมีแฟนรวยได้ขนาดนี้
เธอไม่รู้เรื่องอะไรอย่ามายุ่ง
ผมว่าคุณต้องเลือกคบคน5คนรอบตัวหน่อยนะครับ โดยเฉพาะแฟน ที่ไม่สนับสนุนเรื่องธุรกิจ
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ คุณเติ้ล อย่าแคนเซิลสัญญาเราเลยนะครับ
เรื่องนี้ผมคงตัดสินใจไม่ได้หรอกครับ คงต้องให้แฟนผมตัดสินใจ
แพม เธอคุยกับคุณเติ้ลให้หน่อยสิ เห็นแก่ความสัมพันธ์ดีๆของเราในอดีต ฉันขอร้องเธอนะ
เราเคยมีความสัมพันธ์ดีๆกันด้วยเหรอ อีกอย่าง ฉันมันก็แค่คนต่ำต้อย ไม่เหมาะสมที่จะไปเทียบฉันกับพวกเธอหรอก
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะแพม เรื่องที่ผ่านมาแกก็ลืมๆไปเถอะนะ ฉันขอโทษ
เพื่อนเหรอ เพื่อนที่หักหลังฉัน แล้วก็พูดดูถูกฉัน เพื่อนแบบนี้ เธอคิดว่าฉันสมควรคบต่ออยู่อีกเหรอ คุณเติ้ลคะ คนนิสัยแบบนี้ คุณอย่าไปร่วมงานเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะถูกหักหลังเหมือนฉัน
พวกคุณได้ยินที่แฟนผมพูดแล้วใช่ไหมครับ เชิญครับ
ขอบคุณคุณเติ้ลมากเลยนะคะ ที่ช่วยอ้างเป็นแฟนของฉัน แต่ถึงยังไงเราสองคนก็ไม่เหมาะสมกันแล้วค่ะ
แล้วคุณเอาอะไรมาตัดสินล่ะครับ ถึงว่าเราไม่เหมาะสม ถ้าเป็นฐานะ ผมว่าไม่สำคัญหรอกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือคนที่จะมาเป็นแม่ของลูกผม ฮัลโหลครับคุณหยง
คุณเติ้ลคะ ฉันนั่งรอที่โต๊ะ9มาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหยง ผมเจอตัวเธอแล้ว คุณหยงกลับไปรอผมที่ออฟฟิศก่อนนะครับ
เออฉัน
ผมว่าเราเริ่มต้นจากการแลกเบอร์โทรกันก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ